สมมุติว่าเราเบิ่งไปแล้วสิบนาทีเป็นหยังคือต้องเบิ่งก่อนค่อยตัดเพราะว่าเราสิได้รู้ว่าคลิปเนี่ยจังหวะใดมันต้องตัดออกสมมุติว่าเราเบิ่งแล้วสมมุติว่าเราเบิ่งแล้วปึ๊บเมื่อกี้นี่มันมีเสียงอ้ายเข้ามาแม่นบ่กดกดเล่นก่อน
อืมเสียงลาผู้แหลกเลย
นี่ คือคือจังหวะนี้จังหวะนี้มันมันบ่ได้อ่าสมมุติว่าเขาฟังสมมุติว่าเขาเปิดอ่ะสมมุติว่าเปิดก่อนปึ๊บอ่าสมมุติว่าจังหวะแรกอ่าจังหวะแรกเขาเขาเบิ่งเขาเบิ่งไอ้ตัวที่ทำลายมันว่าหม้องใดที่ที่มันมีเสียงที่เขาบ่มักตัวมันเป็นเสียงแรกนี่ปึ๊บมีเสียงเขาคัดมาแล้วก็เป็นเสียงเริ่มต้นอ่าสมมุติว่าอ่าฟังดูเออเนี่ยเขาจะเอาเขาจะเอาขึ้นต้นคำว่าวิธีการเขาเขาเขาเอาจังหวะมันไปอยู่ให้ให้คีย์ตรงนี้ไปอยู่ตรงคำว่าวิธีการอ่ะเออเนี่ยเรียนออกมาเรียนกลับมาให้มันอยู่คำว่าวิธีการเอออ่ะมันมาอยู่ที่วิธีการพอมันมาอยู่คำว่าวิธีการแล้วปุ๊บแต่ไปตรงนั้น
นี่นี่จังหวะนี้เลย นี่ละ
เออให้มันเขาแตะตรงนี้แตะมองไอ้ตัวตัวนี้เออตัววิดีโอปุ๊บแตะไปมันเป็นสีขาวแตะแตะซิเออพอเป็นสีขาวแล้วปุ๊บเข้าปิดเปิดไปแตะคำว่าแบ่งแยกเห็นปะเออแบ่งแยกปุ๊บแบ่งแยกแล้วให้กดไปมองนี้มองนี้มองนึงแค่นึงเข้าไปปุ๊บกดเข้าไปว่ามองนี้มอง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 ตัวแรกที่เขาที่ตัดออกโอเคเมื่อเขากดว่าตรงนี้แล้วปุ๊บเขาเขากดคำว่าลบเลยลบปุ๊บลบเออเขากดฟังไปหมดเลยเออเห็นปะเขาตัดเนี่ยตัวนี้แล้วปุ๊บตอนนี้พอเขาฟังไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆปุ๊บตอนนี้ถ้ามันมีมันมีจังหวะผิดอ่ะสมมติว่ามีจังหวะผิดครับกดเขาฟังไปก่อนเออเออโอเคเขาจะเอาคำว่าเอ่อเดี๋ยวเราฟังกันเดี๋ยวเราฟังกันเขาจะเอาคำว่ากลมๆโอเคนี่ออก
กลมๆโอเค
เออแล้วเอาไม่ไปเป็นคำบอกไม่เลยเขาหัดจังหวะเริ่มแรกออกเออเอาคำว่ากลมๆออกเออฟังไหมฟังคำว่ากลมๆอืมเอาฟังไหมเออเอาคำว่าโอเคออกเออกลมๆนี่ลบหมดเลยเออติ๊กติ๊กที่วิดีโอเขาติ๊กที่วิดีโอไหมติ๊กแล้วก็แบ่งแยกโอเคจะพึ่งลบเด้อมันเขาฟังไปก่อนเออวันนี้ต้อง stop stop วันนี้เอาเอาเขาอยากขึ้นต้นคำว่าอันอันอันให้มันให้มันมีคำว่าอาเกียนี่สุดเอาข้างนั้นสุดแล้วเขาก็ลบออกเดี๋ยวเอาไหมกดกดกดมัน stop เออเอาเอาเอามาก่อนเอามาก่อนเอาไหมโอเคกดกดกดเล่นไหมกดเล่นมาดิ เอาไหม ไว้เอาไหม ให้ให้ให้คำว่าอาเคนี่ออก โอ้ย stop เออเอาไหมเอาไหมกดกลับไป
ว้า
รอพี่เจษโอนนี่
ไอ้มันต้องใจเย็นนิดหน่อย
เจ้าออกไปก่อนได้ไหมขอไปส่งหน่อไม้ขอเงินให้ให้เปิ้ลนะ
เออ
ตีห้าเนี่ยนะเจ็ดร้อยห้าสิบขอจะเอาไหมเจ้า
stop เออบ่เป็นหยังมานี่เมื่อเฮาได้จังหวะที่เฮาสิออกแล้วเฮากดคำว่าแบ่งแยกอีก
ให้มันโอนมามันไม่มีตังค์มันบอก
อืม
เออแบ่งแยกเออกดคำว่าแบ่งแยกมานี่ปึ๊บเออ
มันมีเงินสด
มันไม่มี
เอามาข้างล่างอย่างนี้
พี่เจ๊ก็ยังไม่โอน
เดี๋ยว เดี๋ยวกดออกก่อน กดบ่บ่กดตรงนี้ไหมบ่กดที่มาดูก่อน เออแล้วก็ไปแบ่งแยกมานี่ โอเคแล้วก็กดมองนี้มองที่เฮาจะออก
ไปทันสิพอยาย
บ่ติ๊กติ๊กกลางมันไหมติ๊กมองกลางมันโอเคแล้วก็ลบออก เออนะมันได้เฮาเดี๋ยวคีย์คีย์ไว้มองนี้ออกแล้วบัดนี้เฮาฟังบัดนี้ มันสิต่อกันบ่ว่าบ่ต้องไปกดไปฟังไหมเฮากดมันต่อมันมันต่อเนี่ยมันบ่นี่คำที่เฮาออกมันออกบ่เออบ่เลย น่ะเห็นบ่มันสิต่อกันโอเคมาที่นี่มานี่เมื่อเฮา เมื่อเฮาเฮาตัดเรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้ เมื่อเฮาตัดเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วบ่แล้วบัดนี้คือว่ามันอยู่มุมมืดเออมันอยู่มุมมืดเข้าไปคำว่า filter
น่ะน้องอายจัดเลยน้องอายคนสวย
อ่า นี่มันมาเบิ่งแถบข้างล่างกดกดออกก็ได้กดออกสิเออ เออโอเคเขาเรียนหาคำว่า filter filter อืม บอกคำว่า filter โอเค กดตามเขาก่อนว่ามันถึงโหลดแอปมา
ให้กูยอดปังๆแน่อาย
มานี่ filter filter วันนี้มี filter ให้เรียก
น่ะ
เนาะเขาเบิ่งตัวโทษนะพี่ตัวว่าแบบเขาอ่ะเขาทายมามันหนาดำเนาะ
อืม
เขาเบิ่ง filter วันนี้มีให้เรียกหลายคือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อันนี้เป็นวิดีโอเนาะคือว่าอาทายเนาะคือว่าวิดีโอไอ้ตัดเรียบร้อยแล้ว
อืม
ไอ้ใส่ฟิลเตอร์คือสีสีย้อมสีวิดีโอสีวิดีโอมันมันงามขึ้นอ่ะสมมติว่าแบบเขาเนาะ สมมติว่าแบบเขา หน้าดำหน้าเหลืองเนาะเขาใหญ่เพิ่นรอจังซี่ แต่งเข้าไปเขาไป
อืม
filter filter มันนี่มีลูกเล่นให้หลายๆแต่มันคือโลโก้สิอันนี้คือลายน้ำเขาบ่สามารถเล่นได้เดี๋ยวเขาไปหาหม้องที่ว่าไม่โลโก้มันจะมีให้เรียกเห็นบ่
โลโก้แบบไหนไหนไหน
เห็นบ่เขาได้ปรับมันได้ปรับแสงเห็นบ่
ใช้อันที่ว่าโลโก้
อ้าว
อ่า
เล่นบ่ได้เป็นจั่งใด
นี่นี่
แม่นเขาเรียกเบิ่ง
อันนี้นี่นี่นี่อันนี้
เออถ้ามันสว่างเกินไปเขาก็ไปหาโทนสีเขาเรียกว่าโทนเนาะ filter โทนมัน
อ๋อ
เห็นบ่
เอาอันบ่มีโลโก้เล่นได้
แม่นเขาเรียก เห็นบ่
ซ่อนเข้าไปวะ
เห็นบ่ สีซ้อนก็ได้สีนั่นก็ได้แต่ว่าเขาเอานี่ก่อน อ่ะสมมติว่าอ้ายสิเอานี่เนาะสมมติว่าอ้ายได้นี่แล้วปึ๊บเขาเรียกแล้ว เออ
ลองดูส่วนแล้วล่ะ
อืมสมมติว่าสมมติว่าเขาเรียกแล้วปึ๊บเขากดปึ๊บ
อ่า
บัดนี้ถ้าเขาบ่ลากหมดนะครับถ้าคลิปมันคลิปตัดเนี่ยมันสิบ่มันสิแยกนะครับ มันสิแยกแต่ว่าเขาดึง ดึงดึง layer มาฮอดพี่ ครับให้มันคุ้มหมดคลิปเฮานะครับมันจะได้คุ้มหมดคลิป
อืม
นะมันจะต้องบ่ต้องมาเฮ็ดมามากดอีกมันคุ้มฮอดคลิป อันนี้เฮาเมื่อเฮาดึง นี่เฮาต้องเบิ่งนะครับเมื่อเฮาเรียกเรียบร้อยแล้วเฮาดึงเฮาดึงเบิ่งว่าหม้องใดมันบ่ทันได้สุดเห็นบ่นี่มันมันได้สุดเฮาดึง layer มันไปให้มันสุด เอออ่ามันจะให้มันตัดคลิปง่ายง่ายขึ้น
<laughs> อยู่หน้าตา
เออ นั่นละบัดนี้อันนี้เด้อบัดนี้เฮาเอาโลโก้เอาแล้วน้ำออกกดหมองแล้วน้ำนี่คือโลโก้ของแอปมันลบลบออก
แต่งให้สวยนะคลิปนี้จะโพสต์วันนี้
เออลบออก แล้วก็ลบหมดแล้วออกลบออกลบแล้วน้ำออก
แต่งให้สวยนะอาย
โอเคเขาเรียนเบิ้งได้เยอะมันอืมเรียนเรียนเบิ้งภาพมันโอเคบ่ถ้าบ่โอเคนะครับเฮาก็กลับไปแก้ไข
แต่งให้หน่อยนี่ครูเอกแต่งต่อหน้านี่แหละแต่งให้สวย
เออเฮาเฮาเฮาไปเรียก
วิธีการเก็บหน่อไม้ฝรั่งนะคะเราต้องเลือกลักษณะดอกที่ยาวประมาณ
อืม
ยี่สิบห้า เซนนะคะ
อืม
ลักษณะดอกนี้ได้ก็คือจับ หันกลมๆนะคะไปเข้าบล็อกนะคะ
อืม อืม
การเก็บหน่อไม้ฝรั่งควรเก็บไม่เกินเก้าโมงควรจบงานในแปลงนะคะ เพราะว่าสีของเขาจะสวยงามค่ะ
ถ้าเราเก็บสายวันนี้ได้หรือเปล่าคะ
อ่าสมมติว่าสมมติว่าเฮาเฮาแต่งสีเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้คือเฮาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอันนี้คือเฮาได้คลิปได้หยังเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้เมื่อเฮาอันเข้าใจแล้วเนาะเรื่องการตัดคลิปเนาะเข้าใจแล้วเนาะเออถ้าเข้าใจแล้วมันในเรื่องการแต่งสีโอเคแล้วเนาะโอเคบัดทีนี้
จ้ะ ไป
เมื่อเฮาอ่าอ่าสมมติว่าเดี๋ยวมื้อแรกอาจสิโลโก้มาให้นะครับเนาะอาจสิโลโก้มาให้บัดทีนี้สมมติว่าเฮาสิใส่โลโก้นะครับสิใส่โลโก้ของคลิปนะครับเนาะสมมติว่าอ่านี่เขาบีบเขาบีบออกมามันจะค่อยจะได้เรียนเร็วสมมติว่าอีหลาใส่โลโก้นะเขาเขากดมาที่หน้าหลักแล้วมันบ่เขาก็ไปคำว่าภาพซ้อน ภาพซ้อน เห็นบ่คำว่าภาพซ้อนเออนี่คือภาพซ้อนเนาะกดคำว่ากากบาทกดกากบาทโอเคมาที่นี่เข้ามาคำว่ารูปภาพอืมวันนี้เดี๋ยวไอ้ส่งโลโก้มาเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเรียกไอ้ส่งโลโก้มาให้นะครับโลโก้นะครับก็คือลายน้ำของคลิปนะครับอันนี้คือโลโก้ของไอ้นะครับไอ้ใส่นะครับต้องเด็ดทั้งรูปเลยรูปนึงอืมเดี๋ยวรูปนึงรูปเราก็ได้รูปเราก็ได้รูปนี้ก็ได้รูปนี้ละรูปสวนเราก็ได้ละโอเคแล้วกดกดสีฟ้าโอเคมันจะเป็นภาพซ้อนเป็นภาพซ้อนนี่คือภาพซ้อนละ
อืม
เมื่อมันเป็นภาพซ้อนแล้วปุ๊บเขาบีบบีบภาพนะครับบีบภาพเห็นปะบีบสิเออบีบให้มันโลโก้ให้มีโลโก้น้อยๆเพื่อที่จะมาใส่มุมมุมคลิป
มันไม่ได้จิกอะไรที่เพียงแต่มันขึ้นไปอยู่ตรงนั้น
ไม่ไม่เอาเอาในโป้ในโป้บีบไปยังไงอย่าสั่นมาต้องสั่นไหมล่ะเออมาต้องสั่นมาต้องสั่นเออนี่นี่เขาบีบเขาต้องกดที่ layer ก่อนมันก็จะบีบได้นะครับเขาต้องกดที่
อืม
layer ก่อนกดที่ layer ภาพก่อนมันก็จะบีบได้เอาบีบบีบมันเออบีบบีบแต่งเออเอาที่เขาว่ามันเหมาะสมอ่ะมันใหญ่บ่ใหญ่เกินไปบ่น้อยเกินไปนะครับเมื่อเขาบีบเรียบร้อยแล้วอ่ะไหลไปไหลมุมไปบีบเรียบร้อยแล้วเอาเลี่ยนนะครับ layer ตัวนี้ให้มันคุ้มเลยให้มันคุ้มรูปภาพนะครับเขาดึงคือเก่าดึงคือจังสีเมื่อกี้นี่ดึง บ ดึงยาวมาก เออดึงยาวมาก ปึ๊บอ่าเห็นบ่ มันก็ลายน้ำไว้อยู่ในคลิปตลอดเลยอืมเห็นบ่เออนี่ วันนี้เมื่อเขาได้ได้ลายน้ำเสร็จแล้วปึ๊บนะครับ อันนี้คือโอเคแล้วเนาะ มาที่นี่ อ่าเมื่อเฮานะครับ เมื่อเฮาให้เพิ่นตรวจแล้วนะครับเพิ่นตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่นว่ามันโอเคนะครับบ่มีหม้องใดปรับปรุงนะครับมันโอเคเรียบร้อยแล้ว ก็กดดาวน์โหลดเลย ให้เรียกให้ให้ตั้งค่าที่ หนึ่งพัน เด้อ หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดสิบ ก็คือเอาค่านี้ตลอดนะครับ
อืม
แล้วกดดาวน์โหลด เออ render ก็ render เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้มันโหลดให้มันโหลดแล้วก่อน ให้มันโหลดแล้วก่อน
แบบนี้เขาเอิ้นเทคนิคการตัดตอนบ่
แม่นครับแบบแบบแบบพื้นฐาน
เจอไหม
เอาโอเคมานี่เมื่อเขาได้คลิปเรียบร้อยแล้วมานี่ กดกดออกมานี่ละ กดออกกด
กดออก
home เลย
กด Home
กด home ไปที่วิดีโอไปที่หน้าบ้านวิดีโอหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน YouTube เข้าไปเออ เมื่อเขาเข้ามาหน้าบ้านแล้วปุ๊บนะครับมันจะเป็นกากบาทเห็นบ่ กดกากบาทเลย
กากบาท
เออ กดกากบาท นะครับแล้วเลือกเรียกอนุญาต
อนุญาต
อืม เข้าไปวิดีโอมันมีคำวิดีโอเออวิดีโอ
วิดีโอ
อยากว่ามันถึงมันเพิ่งเปิดใช้แอปโอเคนี่คือวิดีโอที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้นี่เลือกเลย เลือก
วิธีการเก็บหน่อไม้ฝรั่งนะคะ
โอเค
เราต้องเลือกลักษณะดอกที่
กดสีขาว
เพิ่มคำอธิบาย
เดี๋ยวมันไม่มีเน็ต เดี๋ยวแช่นี่ ค่อยเลือก โอเคเลือกขึ้นมา โอเคเตรียมตัวก็จะต่ออะไรแล้ว โอเคมาที่นี่อันนี้เขาจะเขาจะเพิ่งใส่ก็ได้เขากดดาวน์โหลดเลย โอเคแต่กดคำว่าไม่วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กกดมา แล้วก็อัปโหลดเลยอัปโหลด อัปโหลดเลย โอเคเมื่อเขาโหลดแล้วก็กดกด home กด home บอก เออ แล้วไปที่หลังบ้าน YouTube ที่หลังบ้าน YouTube
ไปหลังบ้าน
โอเค
เอ้าแม่เฮ็ดยามใดแม่คือบ่ไปหลังบ้านวะ
แม่ต้องไปโหลดแอปมาใหม่
ติมันเฮ็ดทันใดเนาะ
เด้อ โอเคอันนี้อนุญาตเออ อันนี้คือมันเชื่อมต่ออัตโนมัติ
อืม
อืมนั่นละ โอเคเดี๋ยวนะไอ้ขั้นตอนนี้ อ่าโอเค อันนี้คืออันนี้คือหลังบ้าน YouTube มันเข้าไปมองเนื้อหา มองเนื้อหา แล้วกดเข้าไปแก้ไข ไปจุดสามจุดหมอมุมนั่นแหละเออแก้ไข โอเค มาที่นี่ อันนี้มันเนี่ยใส่รายละเอียด อันสมมติพี่เขียนเมื่อกี้ใช่ครับ
อะไรนะ
สมมติที่พี่เขียนเมื่อกี้นี่เลย
สมุดสมุด
โอเค
จ้า
นี่เป็นยังไงที่ให้เขียน เพราะว่า เนี่ยเวลาเราใส่เห็นไหม
ซีอาร์
เราเข้าไปเบิ้งวิดีโอเข้าไปเบิ้งรายละเอียดที่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นหัวข้อเนี่ยใส่เข้าไปคำคำว่าคำไปใส่ชื่อก่อนไปใส่ชื่อก่อน
เราต้องใส่ซี อาร์ อะไร
ใส่ชื่อคลิปชื่อคลิปก็คือคอนเทนต์ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นี้ก็คือวิธีการเก็บหน่อไม้ฝรั่งเราบอกเลยเออ วิธีเก็บหน่อไม้ฝรั่ง
ครูเอกพาทำค่ะ
เดี๋ยวเด้อสามโมงแล้ว
อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ
มือก็สั่นว่ะ
เทคนิคการตัดต่อคลิป
ใครที่ใครที่สนใจเนาะอยากจะเป็นนักเรียนอยากจะเรียนน้ำครับผมไปไลน์ add ไอ ดีไลน์ผมครับผมศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าหกหนึ่งสี่หนึ่งแปดนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นของกลุ่ม เฮ็ด YouTube นะครับผู้ใดอยากเฮ็ดก็ add ไปเด้อครับผมเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
อืม
ก็ เอ่อ บ่มีค่าใช้จ่ายนะครับไปเรียนได้นะครับผู้ใดที่อยากให้ผมไปสอนฮอดฮอดหมอฮอดที่ก็
ค่ะ
อันติดต่อมาได้เด้อนะครับผม
ใครอยากได้มีรายได้ในอากาศเนาะ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับแม่ วันนี้เขาใส่รายละเอียดแล้วมั้งบ่วันนี้มันมีคำว่าคำอธิบายคำอธิบายเขาก็ใส่ keyword ของเพื่อนที่เพื่อนเขียนไว้แหละว่าสวนตั้งอยู่ไหน สวนตั้งอยู่ไหน ใส่คำว่าสวนตั้งอยู่ในป่ามัน
<laughs>
ส่วนตั้งอยู่ที
เอาพี่มาเล่ยนะพี่มา
อ่าเราจะใช้โรงหลังโรงเรียนท่าลาดได้ไหมหรือว่าใกล้กับโรงเรียนท่าลาดได้ยังไงช่วยนางเอกช่วยคิดหน่อยดิ
ไม่ก็ใช้พิกัดนี่ ใช้พิกัดนี่แหละ
มันอยู่ติดกับโรงเรียนไหม
ไร่ไพลินน่ะเนาะสิไปหลังโรงเรียน
ให้สวนสวนไร่พาลินนี่แหละ
อืม
เบอร์โทรเรื่องเบอร์โทรเพิ่น
ได้ยัง ครูเอกมีเทคนิคใหม่ๆนะคะ
ครับผมมีเทคนิคใหม่ๆนะครับเริ่มตั้งแต่อีหลังไปก็ได้ตั้งแต่ เทคนิคง่ายๆนะครับไปจนถึงโปร นะครับ แต่ว่าก็ทุกขบวนการฟรีนะครับฟรีทุกอย่างนะครับผู้ใดอยากได้ความรู้นะครับ ผมจะไปเบิ่งได้เลยครับ มีสองช่องทางนะครับ ถ้า อยากเรียนรู้ด้วยตนเองก็ใน YouTube ครับเอกพาทำเนาะจะทำเป็นคอร์สเป็นคอร์สให้เลยให้ให้เบิ่งได้ในคลิปนะครับเนาะมีหลายขั้นตอนครับตั้งแต่เปิด ช่องนะครับ แล้วก็ไปหาอีเมล เตรียมอีเมลนะครับ ใครหาอีเมลตัวเองไม่เจอ ผมก็บอกวิธีการหา อีเมลแล้วนะครับ อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยนะครับ สามารถไปดูได้นะครับ บอกทุกกระบวนการเลย
เอกแล้วอีเมลพี่อะไรอ่ะน้องเอกรู้ใช่ไหม
รู้ครับพี่เลย
โอเคเขียนไว้พี่ด้วยเด้อพี่ก็จำอีเมลตัวเองไม่ได้
นะครับ นะครับนี่คือหัวใจสำคัญในการทำโซเชียลถ้าใครไม่รู้จัก keyword เอ่อรู้จักแนวทางนะครับ
ใช่
หรือรู้รู้จักไอ อีเมลตัวเองนะครับ เวลาในอนาคตมันสร้างรายได้ได้นะครับ
จบเลย
เราก็จะ มีอุปสรรค นะครับ บางท่านนะครับที่เป็นนักเรียนผมเนี่ย นะครับ ผ่านการสร้างรายได้แล้ว แต่ว่าจำรหัสอีเมลตัวเองไม่ได้
อืม
อันนี้คือตกมาตายเลย
อืม
มีอย่างมีอย่างเดียวก็คือ
เราจะได้ไปใช้ตอนไหนคะ
มีสองทางก็คือนะครับทำไปโดยที่ไม่หวังรายได้ก็คือทำไปเลยนะครับ
อืม
อย่างที่สองก็คือ ทำใหม่
อืม
นะครับเพจสองใหม่ นะครับมีสองสองทาง ในการในการคนที่มันคนคนที่จำอีเมลตัวเองไม่ได้มีสองช่องทางแค่นั้นครับ นะครับช่องทางแรกก็คือ ทำไปเลยนะครับ ไม่รับรายได้นะครับ ช่องทางที่สองก็คือ
ค่ะ
อ่า ไอ้ สั่งไหมนะครับสั่งกล้องไหม
ถ้าถ้าอยากเราอยากมีรายได้เราต้องจำอะไรนะคะ
ตรงนี้อีเมลครับกับรหัสอีเมลนะครับถ้าใครไม่เข้าใจว่าอีเมลคืออะไรก็ถามลูกถามหลานให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้เด้อนะครับ
ค่ะจำให้ได้เลย ค่ะ
เพราะว่ามันต้องใส่
เบอร์แม่อุ่นเบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง
นะครับมันต้องใส่เด้อมันต้องใส่นะครับ
สองหนึ่งสี่น้องอายห้าเจ็ดสองสี่
อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม
บอกคนใส่ข้อมูลโอเค
ยัง เอาเร็วๆน้องไอาย
โอเคเมื่อเขาใส่เรียบร้อยแล้วเขากดกลับ
ของฉันมันจะหมดก่อนไม่ใช่อะไรหรอก
เขากดกลับกดตัวกลับนี่กดกลับโอเควันนี้เป็นรายละเอียดต่อไปเป็นอีหยัง อันนี้นี่มันโหลดมันดาวน์โหลดอยู่นะครับ แล้วก็ไปใส่แฮชแท็กแล้วก็มาแฮชแท็กข้างล่าง
อ่าแฮชแท็ก
เออ
แฮชแท็ก
นี่แฮชแท็กข้างบน เขาใส่แต่แฮชแท็กได้หรือมันบอกเขาไม่ต้องใส่ใส่คำว่าแฮชแท็ก สีแมงแล้ว
ไม่ได้ใส่แฮชแท็กจักเทียเว้ย <laughs>
อ่าสมมติว่าเข้ามาหลังบ้านเนาะมาหลังบ้านสมมติว่าตอนนี้เขาอยู่ในกระบวนการที่ตกนี้อยู่
ไม่ได้ใส่แฮชแท็ก
วิธีการใส่แฮชแท็กเนาะนะครับ อันนี้จะเป็นแฮชแท็กข้างบน
แฮชแท็กเราต้องใส่หลังบ้านใช่ไหม
นะครับ วิธีการให้ใส่แฮชแท็กนะครับ อ่าเขาต้องใส่สวนซื้อสวนเจ้าของแฮชแท็กแฮชแท็กใหม่ ใส่สี่เหลี่ยมดอกจัน ดอกจัน อ่าสมมติว่าเขาใส่แฮชแท็กเนาะเขาใส่สวนเขาก็ไล่สวนไพลิน ไล่ สวนไพลิน ถือว่า นะครับครับถือว่า โอเค เมื่อเขาใส่แล้วปุ๊บเขาใส่ลูกน้ำตรงนี้ใส่ลูกน้ำไม่ลูกน้ำบ่ ตัวลูกน้ำเห็นบ่ เห็นบ่
อืม
มันก็ได้ใส่ โอเค มาที่นี่ keyword ที่เขาได้ใส่เด้ออาจจะบอกเด้อเทคนิคนะครับ อ่าเราดูว่าคลิปเรามันเกี่ยวกับอะไรหรือว่ามันเกี่ยวกับเกษตรนะครับเข้ากับไปเบิ่งว่า keyword เกี่ยวกับเกษตรมีอย่างแน่เขียนว่าจะเป็นอาจจะใส่คำว่าเกษตรผสมผสาน
ผสมผสานได้ในหมดล่ะ
วิธีการปลูกหน่อไม้ฝรั่ง เออวิธีการปลูกหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งเงินล้านหน่อไม้ฝรั่งส่งออกเลยประมาณนี้ก็ได้ แต่แต่ใส่ไปเลย
เอาใส่
ใส่ไปเลยใส่ทักไป แต่อย่าใส่ซ้ำนะอย่าใส่ซ้ำ
หน่อไม้ฝรั่งส่งออก
อันนี้คือ keyword หลังบ้าน เอาขาวก่อนเอาขาวก่อนไม่เป็นไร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  อันนี้เนี่ยถ้าอันนี้เทคนิคนะอันนี้พี่บอกให้เป็นบทเรียนเนาะ ต่อไปเราก็เขียนไว้ในกระดาษเลย เขียนเป็น keyword ไปเลยเวลาเขามาใส่ keyword เขาคอยจะมาต่อมานึก เราจะได้ใส่ตามที่เราเขียนไว้มันจะได้ไม่ซ้ำกันถ้ามัน keyword มันซ้ำกันถ้า keyword มันซ้ำกันเนี่ยมันจะ บันทึกไม่ได้ ก็นะครับอีหลาเขียนไปเรื่อยๆอาจจะบอกให้ฟังนะครับ เราทำเกี่ยวกับหน่อไม้ฝรั่งให้หาขอบเขตหรือ keyword ที่คิดว่าคนจะค้นหาเห็นคลิปเราเนาะอย่างเช่นพี่พี่มนแกทำเกี่ยวกับหน่อไม้ฝรั่งเนาะหรือว่าคลิปคลิปนั้นน่ะมันเกี่ยวกับการทำหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็อาจจะใช้ keyword คำว่า เทคนิคการเก็บหน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งส่งออกหน่อไม้ฝรั่งเงินล้านฤดูการเก็บหน่อไม้ฝรั่งฤดูการปลูกหน่อไม้ฝรั่ง keyword มันกว้างมากเลย อยู่ที่เขาได้แต่งคำบอกแต่งคำแต่ง keyword ในการที่จะใส่แฮชแท็กเพราะว่าเวลาเราใส่แฮชแท็กเนี่ยมันจะเพิ่มให้คนสามารถที่จะค้นหาหรือเห็นเจอคลิปเราเป็นอันดับแรก นี่คือวิธีการใส่ keyword เนาะโอเค ใส่ระเบิดไป อ่ะเรียบร้อยแล้วเราก็กด กดออกอืม อ่ะโอเคอันนี้ก็คือตัวเราเนาะมาที่นี่อันนี้เขากดออกก่อนกด home กด home เออ ทีนี้จะสอนวิธีการทำปกปกเข้าไปในในที่ ในที่ ไออัลบั้มรูป นะครับ